โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับเกม Genshin กับช่วงเปิดกาชานะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดอ่าเทพไฟ C หนึ่ง นะ ไม่รู้อารมณ์ไหนอยู่ดีก็อยากเปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดเรทหรือเปล่านะ ก็ธรรมเนียมวันนี้เราไม่ได้สุ่ม ซี เอ็ม ซี นะครับ เอ่อ ถ้ามันไม่ได้ก็จะไม่แปลกใจเลย แล้วตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วย เที่ยงคืนของวันที่เก้านะครับ เออ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาเปิดกาชาตอนดึกเพื่อนก็ไม่มีนะครับ โอเค ไปลุยต่อ ยี่สิบ โล เออ ยังสีม่วงอยู่เลย เซียงหลิงมาแทน สามสิบ จริงๆก็หวังยาวๆอยู่นะ โอ้ไม่เอาตัวนี้ดิ ขอยาวๆแทน สี่สิบแล้วปะ สี่สิบ โห ลึกจัด ห้าสิบ เฮ้ย แปลกๆแล้วทุกคน อ่า ใช้นี้แทนดีกว่า หกสิบ ยังไม่มาอีก ลึกจัด อันนี้ต้องมาแล้วนะ เฮ้ย เวอร์จัด นี่สินะคือผลของการไม่สุ่ม ซี เอ็ม ซี อันนี้ออกแล้ว แต่จะออกเป็นเทพไฟหรือเปล่า เอ้ย ไม่หลุดเรทว่ะทุกคน แต่ก็เสียไปเยอะอยู่นะ ต้องแปดสิบเลยนะ เอ้ย ได้ยาวๆวะเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ จบคลิปครับ ไป แยกย้าย